อีกห้านาทีสิบเอ็ดโมง อบอ้าวอีกแล้ววันนี้ โอ้ยร้อน ดื่มกาแฟเย็นๆ คลายร้อนก่อนดีกว่า อ่ะ ดื่มด้วยกันค่ะ ลาเต้เย็น เชียร์ อร่อยชื่นใจ จริงๆชั่งใจอยู่ว่าจะ ดื่มน้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาว หรือว่าจะเป็นกาแฟเย็นดี ก็เดี๋ยวน้ำกระชายไว้ดื่ม ช่วงบ่ายแล้วกัน
Okay.
เย็นๆสุด ไปหาข้อมูลมาให้แล้วนะคะ น้ำกระชายต้านโควิดได้จริงหรือนะคะ ฝากเข้าไปติดตามในช่องหมูกี้ Channel นะคะ กี้ Channel ก็ คล้ายๆช่องเนี้ย คล้ายๆบ้านสวนหมูกี้ แต่ว่าจะเป็นแบบ จะไม่บ้านๆแบบนี้นะ จะเป็น
อ่าช่องนั้นก็จะเป็นแบบอินเตอร์ international กับช่องนี้นะช่องนี้ก็เป็นภาษาไทยล้วนๆนะภาษาไทยภาษาอีสาน
อ่ะ
สลับ
เมนู today อันนี้คือไก่ผัดกะปินะคะ จริงๆก็จะเป็นเมนูหมูผัดกะปินั่นแหละ แต่พอดีเราไม่ได้มีหมู ติดมันนะคะ ก็เลยใช้ไก่แทน
หอมหอม หอมนะผู้ชมก็จะมีเนี่ยผัดธรรมดานี่แหละคล้ายๆผัดน้ำมันหอยแต่ว่าเติมกะปิไปหน่อยแต่อย่าใส่เยอะนะแค่ครึ่งช้อนชาเดี๋ยวจะเค็มนะก็ปรุงรสให้กลมกล่อมนะซีอิ๊วขาวน้ำตาลตัดนิดนึงผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะแล้วก็เนี่ยผัดให้สุกเข้ากับไก่อันนี้เพิ่มเห็ด เข้าไปเพิ่มโปรตีนสมุนไพรก็จะมีกระเทียมผัดใส่ไปด้วยแล้วก็ อ่าพริกสดนะถ้าเรามีไม่มีก็ใส่พริกป่นก็ได้แล้วก็ อ่าใบมะกรูดซอย
ด้วยกันนะคะ
Okay.
เดี๋ยวนะลูกนะ เด็กๆก็กินข้าวสายช่วงนี้จะให้เขาลดเหลือสองมื้อจาก สามมื้อ ทุกสี่ชั่วโมงก็จะลดเหลือสองมื้อก็พอ กินให้บ่อยๆบางทีเขาก็เบื่อเขาก็ไม่กินอาหารเม็ด ยังมีย่างไก่ให้อยู่นะลูกนะ
Okay.
ให้ข้าววันละมื้อ มื้อสายหน่อยสิบเอ็ดโมง แล้วก็มื้อเย็น บ่ายห้าโมงเป็นอาหารเม็ด ก็มี ขนมมีบิสกิตเสริมบ้างช่วงกลางวัน อืม อร่อยคุณผู้ชมกลมกล่อมเนาะ เป็นเมนูง่ายๆเรื่องๆช่วงนี้ก็ทำกินง่ายๆอยู่กับบ้านกับช่อง อ่าอยากไปนั่งกินในร้านก็พื้นที่สีแดงอย่างนี้ลดสุดเหลือสี่จังหวัดสีแดง ก็เริ่มเปิดเมื่อวานนี้เนาะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปจากบ้านเดียวกันนี่ต้องแยกโต๊ะกันนะโต๊ะหนึ่งนั่งได้แค่คนเดียวนะคะ ถ้ามีเก้าอี้สี่ตัวนะ มันก็แปลกๆอยู่นะพูดถึงเนาะ เขาไปกับลูกกับเต้าก็จะแยกกันนั่งเนี่ยมันก็แบบ อืม มันก็ไม่ค่อยสะดวก เป็นมาตรการเนาะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปผ่อนปลนไป ม่วงไข่เคยกินนะ ม่วงพื้นบ้าน หอมจนฉุนนะ จนเวียนหัวบางทีวางใกล้ๆก็เริ่มสุกก็ร่วง ปีนี้ไม่ดกนะมะม่วงไข่เนี่ย ปีก่อนนะดก จะดกปีเว้นปีนะ เดี๋ยวจะมานั่งรีวิวมะม่วง <laughs> ถามว่าจำเป็นไหม ก็ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวเนี่ย อันนี้เป็นมะม่วงไข่นะ มีหลายชนิดที่บ้าน อันนี้เป็นอกล่อง เด็ดออกมาจาก จากต้นเลยนะ ถ้าเขาหล่นเนี่ย เนื้อจะช้ำ เนื้อจะไม่ค่อยดี ก็มีเนี่ยแก้วลืมรังนะ เอ่อเขียวมันใหญ่นะ <laughs> เกือบเท่าหน้าเลย อันนี้เริ่มหล่นเริ่มเน่าแล้วเสียดายเสียดายลูกหนึ่งอ่ะลิงกินได้ตั้งสี่ห้าตัวนะดิคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้ต้องแบบ ถอยมะม่วงลงมาให้เยอะมากที่สุดไม่งั้นเขาก็โดนเจาะโดน แมลงเจาะแล้วก็ร่วงหล่นแล้วก็เน่าเสีย แล้วก็มีน้ำดอกไม้เนี่ย เนี่ยถ้าสอยลงมาแล้วก็จะสวยๆอย่างนี้ อันนี้ฟลุกนะนี่หล่นมาจากต้นนะนี่สุกคาต้น แล้วสอยแก่จัดสอยลงมาวางไม่ให้เขาแตกนะเขาก็จะ วางให้บ่มธรรมชาตินะ ก็จะเนื้อสวยๆแบบนี้ อันนี้ พื้นเมืองที่บอกนะ อันนี้เนื้อดีนะคะดีกว่าดีกว่าอกล่องนะ หอมหอมอันนี้นะ เนี่ยเนื้อไม่เละ
ห้าหกชนิด เก็บกินไม่ไหวไม่ไหวมันจะวันนี้อาจจะต้องได้ไปให้อาหารลิงแล้วก็เก็บร่วงอยู่หน้าบ้านเนี่ยอันนี้หล่น หล่นหน้าบ้านทีละ ยี่สิบกว่าลูกอะวันหนึ่งก็เก็บรวมไปสองสามวันที เก็บไว้นานก็เดี๋ยวมันจะเน่าซะก่อนนะ
ไปให้ลิงดีกว่า
Okay.